ช่อง K ไทย สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูการพ่นข้าวโดยการใช้รถพ่นแทนคนนะครับ
ข้าวฟรีก็ขายละ 130 ขาย
นี่กำลังถกกันอยู่
แน่นอนอยู่แล้ว
ข้าวหมดยัง
ไม่รู้ว่าข้าว
คนนั้นมันทำนาไม่เป็นแล้วแค่นี้คนนี้เลยเนี่ย
เดี๋ยวก็เก่ง เดี๋ยวก็เก่ง ถ้านับเวลาย้อนหลังไปนะครับ เมื่อก่อนการพ่นข้าวเนี่ยจะใช้คนพ่นนะครับ โดยการใช้เครื่องสะพายหลังพ่นนะฮะ เดินเรียงหน้ากระดานเรียงแถวกันไปนะฮะ ซึ่งมันมีข้อเสียนะครับ แบบนั้นมันต้องใช้แรงงานค่อนข้างเยอะนะครับ คือใช้จำนวนหลายคน ปัจจุบันนี้นะครับ ได้มีการพัฒนารถพ่นข้าวขึ้นมานะครับ ซึ่งมันมีข้อดีนะฮะ รวดเร็วนะครับ ประหยัด นะฮะ แล้วก็สะดวกนะครับ ที่สำคัญ ไม่ต้องใช้คนเยอะนะครับ ใช้แค่คนเดียวแค่นั้นเองนะฮะ นี่คือทีมสนับสนุนนะครับ ก็คือเป็นการขนข้าวปลูกนะครับ ที่จะใช้ในการพ่นนะครับ การหว่านนะฮะ ขับตามรถพ่นไปนะครับ รถพ่นไปหมดที่ไหนก็สามารถเติมได้ทันทีเลย ใช้แรงงานเพิ่มอีกประมาณ 2-3 คนเท่านั้นเองนะครับ ใส่ได้กี่กระสอบเนี่ย ฮะ 7 ลูก ปริมาณข้าวที่บรรจุลงไปนะครับ ก็ เขาบอกว่าประมาณ 7 ลูกนะครับ 7 กระสอบนะครับ ก็เต็มนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะสำรองนะครับสำรองได้อีกนะครับ ก็คือไปหมดที่ไหนทางคนขับเขาก็สามารถเติมได้ทันทีเลย แล้วทีมสนับสนุนเราก็ขับรถตามนะครับ ขับรถตาม รถหว่านไปนู่นนะครับ ก็ขออภัยนิดนึงนะครับ เรื่องเสียงอาจจะมีเสียงลมวูบวาบวูบวาบนิดนึงนะครับ พอดีผมไม่ได้เอาตัวกันลมมานะครับสำหรับไมโครโฟนผมนะครับ วันที่ผมทำเนี่ยนะครับที่ท้องนาเนี่ยลมก็ค่อนข้างแรงนะครับ ลมแรงมากนะครับ พื้นที่บริการนะครับก็คือในเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับนครนายกปราจีนบุรีนะครับ ในโซนแถวนี้นะครับสำหรับการบริการของ ทีมงานทีมนี้นะครับ ก็ใครที่อยู่ในโซนนี้นะครับอยากเรียกใช้บริการก็ติดต่อมาได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่แนบไว้เนี่ยนะฮะ ติดต่อคุณสัญญานะครับ คุณสัญญานะครับ เบอร์โทร 0942827927 นะครับ หว่านหมดแวะเติมแวะเติมนะครับ ใช้เวลารวดเร็วมากนะครับ สะดวกนะครับ รวดเร็วประหยัดนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครจะใช้บริการนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ในพื้นที่ฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรีนะครับ ยินดีให้บริการด้วยราคาเป็นกันเองนะครับ คุณสัญญาเขาฝากมานะครับ หว่านได้เร็วมากนะครับ ไร่หนึ่งนี่ใช้เวลาไม่กี่นาทีเองนะครับ ก็ประหยัดรวดเร็วนะครับ สะดวกนะฮะ อย่าลืมนะครับ ใช้บริการได้นะครับ คุณสัญญานะครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ ขอบคุณครับ